ฮัลโหลทุกคน จะบอกว่าความฝันของติ่ง complete แล้ว ก็คือตอนนี้นะสำหรับในความเป็นเมืองไทยกันอะ ว่าก็ complete ทุกอย่างแล้วในความเป็นติ่งคือ ทุกคนจะทราบอยู่แล้วว่าแกชอบพี่ฝ้ายพี่ฝ้ายพิรยาใช่ไหมแต่ว่าในฐานะที่แกชอบพี่ฝ้ายเนี่ยในความเป็นจริงพี่ฝ้ายเขาเด็กกว่าแก สิบ กว่าปีเพราะฉะนั้นในมุมมองที่แกมองต่อพี่ฝ้ายก็คือแกมองในฐานะที่ พี่สาวคนหนึ่ง ชื่นชมแล้วก็พร้อมที่จะ support เด็กสาวคนหนึ่งให้เติบโตมาในเส้นทางของเขาที่ที่เขาใฝ่ฝันเราก็ด้วยความเป็นเขาอะมันสัมผัสได้ถึงแบบ emotional branding ของเขาซึ่งทำให้ให้เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบศิลปินคนนี้นะฮะแต่ว่า ตัวแกเองเนี่ยและหลายๆคนที่ดูกันเนี่ย เราเกิดมาในยุค เก้าสิบ ตัวแกนะเกิดมาในยุค เก้าสิบ ก็เกิดมาในยุคพี่มอสทาทาอะไรทุกครั้งเวลาที่แกไลฟ์เนี่ยแกก็จะพูดถึงเรื่องนี้ตลอดแล้วก็ก็ ชอบตอนนั้นนะชอบคือรู้สึกว่าตัวเองชอบผู้หญิงชอบผู้หญิงแบบไม่ได้เป็นในเรื่องเพศแต่ว่ามีความรู้สึกว่าฉันชอบผู้หญิงก็คือชอบจากพี่แอมสวรักษ์เนี่ยตอนนั้นพี่แอมก็อายุประมาณพี่ฝ้ายตอนเนี้ยประมาณยี่สิบเก้าตอนที่พี่แอมออกอัลบั้มเดี่ยวอัลบั้ม <laughs> ก็ก็รู้สึกว่าชอบผู้หญิงคนนี้ผมยาวๆเท่ๆอะไรประมาณอย่างเงี้ยแล้วแบบ อืมก็รู้สึกว่าแกชอบจังเลยเท่จังเลยแบบว่าพี่แอมอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้ดูคอนเสิร์ตพี่แอมหลายครั้งมากพี่แอมไปเชียงใหม่ก็ก็ได้ถ่ายรูปกับพี่แอมพี่แอมเซ็นชื่ออะไรอะไรให้หลายอย่างจนมาเมื่อคืนเนี้ยความฝันของติ่ง complete complete หมดทุกอย่างแกชอบพี่ตีนาแกถ่ายรูปกับพี่ตีนาพี่ตีนารับดอกไม้จากแกเมื่อก่อนหน้านั้นละไม่ได้รับแค่ดอกอะแต่จับมือแกอะขึ้นไปรูปอย่างเงี้ยแกแทบจะร่วงอยู่หน้าเวทีอะไรอย่างเงี้ยแกก็เจอพี่ตีนาหลายครั้งแต่เมื่อคืนเนี้ยแกไปดูคอนเสิร์ตสี่สิบปีของพี่มิ้นท์มาริวัน ซึ่งเท้าความเลยคือแกรู้จักเพลงของมาริวันเจมิน่าตั้งแต่แกเด็กๆอะร้องร้องของเขาอะได้ทุกเพลงอะเดินตากฝนเดินอะไรอย่างเงี้ยหรือสร้างความร้าวฉานคืองานของเธอหรือเปล่าอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่ได้ดูหน้านักร้องโดยส่วนใหญ่อะถ้าไม่ใช่แนววัยรุ่นก็จะไม่ได้รู้จัก นักร้องแล้วเพลงพี่เขาเป็นเพลงแนวผู้ใหญ่หน่อย จน ปีโควิดนี่แหละแบบมันไม่มีอะไรทำมันว่างมากก็เลยได้เปิดนู่นเปิดนี้ดูแล้วก็มาฟังเพลงของพี่มาริวันพร้อมกับ อ้าวคนนี้เหรอคือคือมาริวันเจมีน่า ก็แต่เราชอบเขาแล้วก็เลยติดตามเรื่องราวของเขาเหมือนแบบที่เราแบบไปเปิดดูย้อนหลังของพี่ฝ้ายนี่ก็มาเปิดดูย้อนหลังของพี่มิมาริวันแล้วก็ทำให้เราได้มีโอกาสได้พูดคุยกันอะไรอย่างเงี้ยก็ก็ continue ต่อเนื่องมาตั้งแต่ปีโควิดก็ได้คุยกันในช่อง ไลน์ Social อะไรอย่างเงี้ย ในความเป็นจริงเราไม่เคยเจอตัวจริงกันเลยแต่ว่า เรามีโอกาสได้คุยกันหรือว่าแกไปไหนมาแกก็จะแบบ มีของที่ระลึกส่งให้พี่เขาตลอดแล้วเมื่อคืนนี้เมื่อคืนนี้ คือแกก็ แบบ คำว่าแฟนคลับ ไปหาศิลปินอ่ะมันเป็นเรื่องแบบ แบบปกติอ่ะแต่เมื่อคืนอ่ะตอนที่เสร็จงานทุกอย่างแกก็นั่งอยู่แถวหน้าหน้าแหละแบบอะไรอย่างเงี้ยเออพี่เขาก็แบบนั่งมองพี่เขาด้วยความที่แบบหูเคลือบทองอ่ะได้ยินพี่เขาร้องเพลงได้แอปลิบได้แบบโอ้โหนี่แหละสิ่งที่ฉันอยากฟังจริงๆ แต่ตอนที่แบบพอเสร็จคอนเสิร์ตแล้วทุกคนไปรุมหาพี่เขาเราก็ เดินไปอ่ะไม่ได้ถึงเลยแต่พี่เขาว่าสายตาพี่เขามองมาทางแกแล้ว สิ่งที่พี่เขา มี react กันก็คือ อ้าวน้องเกล คือแกแบบว่า เฮ้ยแบบ พี่มินอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่เขาก็พูดต่อว่า ถ้าพี่ไปเชียงใหม่พี่จะติดต่อไปนะแกก็เลยแบบโอ๊ยดีใจอะพี่มินจำหนูได้อะไรอย่างเงี้ยแบบหลังจากที่เราคุยกันแต่ในในช่องทางที่ไม่ได้เจอหน้ากันนะพี่เขาเขาพี่เขากอดพี่เขาแบบโอ้จับมือแล้วก็แบบ อืมพี่พี่แบบ รับรู้ทุกอย่างแล้วก็พี่ไปเชียงใหม่พี่จะไปหาน้องแก้ว <sighs> ความฝันของติ่ง complete แล้ว ดีว่าระดับประเทศแบบรุ่นที่เราปลื้มถ้าพูดถึงพี่ฝ้ายก็คือปลื้มชื่นชมน้องแต่ในฐานะของพี่มิมาริวันพี่ตินาอะไรอย่างเงี้ยคือตั้งแต่เราเล็กๆอะแล้วจนโตมาแล้วมากที่สุดคือพี่เขาเป็นคนทางเกลอะแบบน้องเกล ถ้าพี่ไปเชียงใหม่คือแบบ ก็ไม่คิดว่าแบบเราไม่เคยเจอหน้ากันแต่ว่าพี่เขาแบบ พี่เขาจำเขาได้อะก็ใส่หมวกไปอ๋อแล้วที่สำคัญก็คือเจอแฟนคลับพี่ฝ้ายด้วยเข้ามาทักแกไม่น่าเชื่อว่าแฟนคลับพี่ฝ้าย กลายเป็นแฟนคลับพี่มิมาริวันเหมือนกันอะไรเอง อยากเล่าให้ฟังอยากเล่าให้ฟังว่าความแบบความปลื้มความอะไรของเราเป็นแบบไหน